ฉันกับเอ็กซ์เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยอนุบาล ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด จึงเกิดความผูกพันอันลึกซึ้ง จนทำให้ฉันคิดเกินคำว่าเพื่อนไปแล้ว
Okay, class, attention. I need to introduce you guys to a new student we have today. Her name is Feem, so give her a nice warm welcome.
สวัสดีทุกๆคนนะเราชื่อรัชริยาเรียกเราว่าฟิล์มก็ได้ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนนะ
Okay, class, you remember as we went over yesterday, uh, chapter twenty-three? Well, you guys did well on that, but we're gonna move on into the grammar section of our class.
ใช่
Okay,
เล ย
we are still working on
โดนใจฉันเล
pronouns, right?
ย
Tell me, I wanna hear pronouns.
ไม่มีมากไป ไม่มีน้อย
Next, pay attention.
โทษครับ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 
Mm-hmm. Okay.
เอ้ยนั่งด้วยคนได้ไหม
ได้ดิ
เอ๊ะ เราชอบจังเลย
เอาโทรศัพท์ลงมา เอาของเราไปทำไม
นั่งทำไม โอ้เราไม่ผิด
เอาไปเลย
ขอตัวก่อนนะ หยวนแกจะไปไหน เดี๋ยวมา
เหมือนเมมโทรศัพท์จะพังอยากได้เมมโทรศัพท์ใหม่มาก
เรารักเพื่อน
เออ อ้าวทำไมมาเรียนเร็วจังอ่ะ
รถเราพัง พอพอเอารถใหญ่ไปไงเราเลยเอามอเตอร์ไซค์มาวันนี้วันอะไรอ่ะ
วันพฤหัสไงทำไมเหรอ
รู้แล้วล่ะเฮ้ยวันนี้วันวาเลนไทน์ใช่ป่ะ
อืม
นี่มีใครมาให้ดอกไม้ยัง
ยังเลยทำไมเหรอ
เหรอเอออ่ะ เราให้เธอระวังหนามนะ
ขอบคุณ
อืม
ให้ดอกไม้เรามีอะไรปะเนี่ย
ก็ เออเขินเราอยากจะขอเธอเป็นแฟนเราได้ไหมเราเขิน ตอบเราสิ ไม่ตอบแล้วอ่ะ
อืม
อืมคืออะไรอ่ะ
ก็ได้
ได้คืออะไรอ่ะ
เป็นแฟนกันก็ได้ไง
เอ๊ะแฟนกันเขาต้องทำไงอ่ะ สบายเรา
อู้ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง
เอ้ยอยู่อะ นั่ง <coughs> ด้วยดิ นั่งนะ สวัสดีครับ หายไปไหนมาอยู่ไม่เจอนานเลยอ่ะ ตอนเช้าก็ไม่มาเรียนพร้อมกัน ตอนกลับก็ไม่กลับพร้อมกันไปไหนมา กำเป็นไรปะเนี่ย ไม่เป็นไร จะมา มีอะไรทำไมพูดนะ
ไหนพูดอะไรอ่ะ
แล้วเป็นอะไรวิ่งมากลางถนนเนี่ยรถก็เยอะ เป็นไร แดดร้อนด้วย เร็ว
ก็เพราะฉันรักแกไง
นี่เธอไม่รู้หรือว่าใครรักเธอเท่าไรนี่เธอไม่รู้หรือว่าไงฉันคิดอะไรต้องให้ฉันพูดใช่ไหมว่าฉันรู้สึกกับเธอมากมายนี่เธอไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย ใครอ่ะ
ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
ไอ้แล้วนั่น
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก
อะไรอ่ะ
เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย
เป็นไรอ่ะบ้านบ้านอยู่คนเดียวอ่ะ
หืม
เป็นไร
เปล่าไม่เป็นไรเศร้านิดนึง
ไม่กลับบ้านอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกลับ
มา มันสูงลุกขึ้นมาดี นั่งทำไมตรงนั้น
มันเย็นดี แต่เราก็กลัวอย่างนั้นมันสุกนะ
อย่าทำแบบนี้อีกนะฉันเป็นห่วง
ครับ ทำว่า ก็ขอโทษนะกับสิ่งที่ผ่านมา ไม่โกรธใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอก
อืม เออ คือเรามีอะไรจะบอกหยวกด้วย
อะไรหรอ
อะไรอะไม่รู้เหรอ
รู้ได้ไงอะ
เออ อะไรนะ เออเรารักหยวกนะ ขอโทษที่เราไม่สนใจหยวกเลย ยังรักเราอยู่ไหม
คุณคิดได้
โธ่ความคิดเราช้าสมองเสื่อม โดนตบมา ตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะ สัญญา
ฉันไม่เคยคิดว่าเพื่อนรักจะเปลี่ยนเป็นคนรักกันได้ แต่เหตุการณ์เหล่านั้นมันได้เกิดขึ้นกับตัวฉันเอง จึงทำให้ฉันยิ่งมั่นใจว่าเพื่อนรักก็สามารถเปลี่ยนเป็นคนที่รักฉันได้เหมือนกัน
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น